สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการติวข้อสอบ A Level นะคะ จะเป็นเนื้อหาในชั้นม หก นะคะ วันนี้ครูจะมีข้อสอบมาให้นะคะ เราจะมาช่วยกันทำแบบฝึกหัดกัน เริ่มจากข้อหนึ่งเลยนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ย โจทย์ถามว่าแรงต้านเฉลี่ยของรถขณะเคลื่อนที่นะคะ โดยโจทย์กำหนดมีพื้นที่หน้าตัดมวลของรถนะคะ โดยโจทย์บอกว่ารถจะเกิดความเร่งมากที่สุดเท่าใดนะคะ และกำหนดความเค้นมาให้ ฉะนั้นข้อสอบข้อนี้นะคะ เราจะใช้ กฎข้อที่สองของนิวตันคือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แต่บังเอิญว่า ถ้าเราจะใช้อันนี้นะคะ เช่นแรงที่มากระทำกับรถจะมีอยู่สองแรงคือแรง F และแรงต้าน แรงต้านในที่นี้ก็จะกลายจะหมายถึงแรงเสียดทานนะคะ จะกับ เอ็ม เอ ฉะนั้นปัญหาข้อนี้คือ เราไม่มีค่า ของตัว F ตรงนี้นั่นเองนะคะ เราไม่หา ฉะนั้นเราต้องหาแรง F จากสมการนี้ค่ะ โจทย์กำหนดความเค้นมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเราหา F ก่อน หา F จาก สูตรความเค้นนะคะ ฉะนั้นเราหาความเค้นได้จาก F ส่วน A นะคะ ความเค้นคืออัตราส่วนระหว่างแรงต่อพื้นที่หน้าตัดนะคะ โจทย์กำหนดความเค้นคือ หก คูณ สิบ ยกกำลังเจ็ดนะคะ เท่ากับ F ส่วน พื้นที่ก็คือ หนึ่ง ตารางเซนติเมตรนะคะ ทำให้เป็น หนึ่ง ตารางเมตรก็จะได้อยู่ หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นักเรียนจะได้ F ออกมาเท่ากับ หกพัน นิวตัน นะคะ เราสามารถใช้ หกพัน นี้ไปแทนในสมการได้เลยนะคะ เพื่อหาค่าความเร่งออกมา ทำไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะฉะนั้น มวลเท่ากับ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ค่าความเร่งออกมาอยู่ที่ ห้าพัน ห้าร้อย ส่วนด้วย หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นความเร่งก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า จุดห้า เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สองนะคะ ทีนี้ข้อต่อไปข้อที่สองบอกว่าฟองน้ำลอยขึ้นมาจากก้นบ่อน้ำแห่งหนึ่งนะคะ เมื่อถึงผิวน้ำฟองน้ำขยายตัวเป็นทรงกลม โดยรัศมีโตเป็นสองเท่า เมื่ออยู่ที่ก้นบ่อ นะคะ จงหาว่าบ่อน้ำแห่งนี้มีความลึกเท่าไหร่ ข้อนี้มีความดันบรรยากาศเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วหาค่าตัว h เนาะ หาความลึกนะคะ เพราะฉะนั้นสมการที่ใช้จะเป็น พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้โจทย์บอกว่าที่ผิวน้ำฟองน้ำจะขยายตัวเป็นทรงกลมมีรัศมีเป็นสองเท่า นะคะ ขยายตัวเป็นสองเท่าเมื่อเทียบกับอยู่ก้นบ่อ เพราะฉะนั้นขึ้นมาที่ผิวนะคะ พอลอยตัวขึ้นมาจะกลายเป็นความดันบรรยากาศมีค่าเท่ากับสิบยกกำลังห้า ทีนี้ปริมาตรตรงนี้นะคะ ลอยตัวเป็นทรงกลม เพราะฉะนั้นเราจะหาปริมาตรได้จาก สี่ส่วนสาม พาย r ตรงนี้ลอยขึ้นมาเป็นสองเท่ากลายเป็นพาย r ยกกำลังสามนะคะ ทีนี้ที่ก้นบ่อ ที่ก้นบ่อนี้มีความดันอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือความดันเนื่องจากความดันบรรยากาศ สิบ ยกกำลังห้า และความดันเนื่องจากความสูงก็คือ โร จี เอช นะคะ ก็คือ สิบ นะคะ คูณ สิบ ในที่นี้ครูใช้ G เท่ากับ สิบ นะคะ แล้วก็ H คูณอยู่กับ วี สอง คือปริมาตร ก็คือเป็นทรงกลมก็ สี่ส่วนสาม พาย r ยกกำลังสาม นะคะ เพราะฉะนั้นจากสมการตรงนี้นะคะ เราสามารถตัดตรงไหนได้บ้างนะคะ เราสามารถตัดตรงนี้ได้ ตัดตรงนี้ได้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ด้านนี้ก็จะเหลือ แปด คูณ สิบ ยกกำลังห้านะคะ ด้านขวามือก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลังห้า บวกกับ อ่า อันนี้ลืมยกกำลังสาม บวกกับ สิบ ยกกำลัง สี่ h ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะหาความสูงได้อยู่ที่ประมาณนะคะ เจ็ดสิบ เมตร นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ต้องคือข้อที่สามนะคะ ทีนี้ไปขอไปต่อข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปบอกว่า สาร A นะคะ จำนวน สอง ลิตร ผสมกับสาร B นะคะ ความหนาแน่น หนึ่งจุดสอง นะคะ จำนวน หนึ่ง ลิตร นะคะ เพราะฉะนั้น จะบอกว่าของผสมนี้มีความหนาแน่นเท่าไหร่ นั่นหมายความว่า โจทย์ต้องการจะบอกว่าเมื่อเอาสาร A และสาร B ผสมกันนะคะ ความหนาแน่นหลังจาก ที่สารทั้งสองผสมกันเป็นเท่าไหร่นะคะ โดยโจทย์กำหนดว่าถ้าสารทั้งสองนี้ไม่ทำปฏิกิริยากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหาความหนาแน่นของของผสม ได้จากนะคะ โรเท่ากับจากความหนาแน่นเท่ากับมวลส่วนด้วยปริมาตร เช่นกลายเป็น เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ส่วนด้วย วี หนึ่ง บวก วี สอง แต่เผอิญว่ามวลโจทย์ไม่ได้กำหนดให้แต่ให้ความหนาแน่นและให้ปริมาตรมาคือ สอง ลิตรและ หนึ่ง ลิตร เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะหามวลได้จากนะคะจากความหนาแน่นเท่ากับมวลส่วนด้วยปริมาตร เพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้มวลเท่ากับ โร วี นะคะ เมื่อแทนค่า เมื่อแทนค่าในสมการแล้วนะคะ เราจะได้สมการใหม่ว่า โลหนึ่ง วี หนึ่ง บวก โลสอง วี สอง ส่วนด้วย วี หนึ่ง บวก วี สอง เพราะฉะนั้นเมื่อแทนค่าแล้วนะคะ เราจะได้ความหนาแน่นของของผสมเท่ากับ แปดคูณสิบ ยกกำลังสอง คูณสอง บวกกับ หนึ่งจุดสอง คูณสิบ ยกกำลังสาม คูณหนึ่ง ส่วนด้วยนะคะ วี หนึ่ง บวก วี สอง ก็คือ สอง บวก หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้ความหนาแน่นของของผสมมีค่าอยู่ที่ประมาณนะคะ นักเรียนคำนวณตามด้วยนะคะ เก้าจุดสาม คูณสิบ ยกกำลังสอง กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อที่ ข้อที่สี่นะคะ ทีนี้ข้อต่อไป ข้อที่สี่นะคะ บอกว่าจุด A นะคะ อยู่ห่างจากผิวน้ำ อยู่ลึกจากผิวน้ำ สี่ เมตร จุด B ต้องอยู่ลึกจากผิวน้ำเท่าไหร่ จึงจะมีความดันสมบูรณ์นะคะ มีความดันสมบูรณ์เป็น สาม เท่าของความดันสมบูรณ์ที่จุด A และโจทย์กำหนดให้ค่ะ ความดันบรรยากาศเท่ากับความดันเนื่องจากน้ำสูง สิบ เมตร นั่นก็หมายความว่าโจทย์ต้องการบอกเราว่า ความดันบรรยากาศมีค่าเท่ากับความดันเนื่องจากน้ำสูง ฉะนั้นก็จะมีค่ากับ โล จี เอช นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากข้อนี้ถ้าเราวาดรูปก็หมายความว่าจุด A อยู่ห่างจากผิวน้ำ สี่ เมตร จุด B จะอยู่ลึกเท่าไหร่นะคะ ที่ทำให้ความดันสมบูรณ์เป็น สาม เท่าของความดันสมบูรณ์ที่จุด A นั่นก็หมายความว่าเราเขียนสมการใหม่ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า พี บี จะมีค่านะคะ เป็น สาม เท่าของ พี เอ เพราะฉะนั้นเมื่อแทนค่าในสมการเราจะได้ว่าความดันสมบูรณ์ โจทย์กำหนดความดันสมบูรณ์ ซึ่งความดันสมบูรณ์เราหาได้จากสูตรก็คือเอาความดันบรรยากาศบวกกับ โล จี เอช ความดันเกจ ความดันจากความสูงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นที่ พี เอ ก็กลายเป็น สาม คูณกับความดันบรรยากาศบวกกับ โล จี เอช แต่เนื่องจากว่าโจทย์กำหนดว่าให้ความดันบรรยากาศเท่ากับความดันเนื่องจากความสูง สิบ เมตร เพราะฉะนั้นเราจะเขียนใหม่ด้วยว่า สิบ นะคะ โล G บวกกับ โล จี เอช เพราะฉะนั้นกลายเป็น สาม คูณอยู่กับ สิบ โล G บวกกับ สี่ โล จี เอช เนื่องจากที่จุด A เนี่ยมีความลึกอยู่ที่ สี่ เมตรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราดึง ตัวร่วมได้ก็คือ โร G ออกมาจากทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมือก็จะเหลือ สิบ บวก h เองนะคะ ฝั่งทางขวามือก็คือ สาม คูณอยู่กับ สิบ บวก สี่ เพราะฉะนั้นเมื่อจัดรูปและเขียนสมการใหม่เราก็จะกลายเป็นเราสามารถตัวนี้ก็จะกลายเป็น สิบ h อ่ะขอโทษค่ะ สิบ บวก h เท่ากับ สี่สิบสอง เพราะฉะนั้นเราจะได้ h เท่ากับ สี่สิบสอง ลบ สิบ เพราะฉะนั้นเราจะได้ความสูงอยู่ที่ สามสิบสอง เมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ ข้อที่สามนั่นเองนะคะ ทีนี้ครูไปต่อข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความตึงผิวนะคะ ด้านซ้ายมีแผ่นกลมนะคะ รัศมี ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ คาน เอ บี นะคะ มีอัตราส่วนของคาน A อ่า ความระยะห่างจากจุดหมุน A ต่อ B เท่ากับ สามต่อหนึ่ง กำหนดความดันบรรยากาศ แล้วก็ค่าแรงตึงผิวนะคะ เขาถามว่า เขาบอกว่าถ้าถือแผ่นกลม ถ้าถือว่าแผ่นกลมเบามาก จะต้องใช้มวล เอ็ม เอ็กซ์ เท่าใดนะคะ จึงจะพอดีทำให้หลุดออกจากผิวพอดีนะคะ หลุดออกจากผิวพอดี เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราถือว่าตรงนี้ B เป็นจุดหมุน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะรู้ก็คือเราจะได้ว่าโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตาม เพราะฉะนั้นเราหาค่าโมเมนต์ได้จากแรงคูณระยะ เพราะฉะนั้นที่โมเมนต์ทวนคือฝั่งของของเหลวก็จะกลายเป็นแรงตึงผิว โมเมนต์ตามก็จะกลายเป็นมวล อ่า เอ็ม เอ็กซ์ คูณกับ G คูณกับระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงก็คือ B นั่นเองนะคะ ทีนี้โจทย์กำหนดละว่าความตึงผิวเท่ากับ ศูนย์ จุดแรงตึงผิวกับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เพราะฉะนั้นระยะ ระยะที่สัมผัสกับของเหลว เพราะฉะนั้นโจทย์กำหนดว่าอันนี้เป็นแผ่นกลมรัศมี เพราะฉะนั้นบริเวณขอบที่แตะกับของเหลวเนี่ยนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับวงกลมคือ สอง พาย อาร์ นะคะ คูณอยู่กับระยะจากจุดหมุนนะคะ โจทย์บอกว่ามันมีอัตราส่วนอยู่ A ต่อ B อยู่ที่ สามต่อหนึ่ง ถ้าเราให้ B เป็น หนึ่ง เพราะฉะนั้นที่ A นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามบี นะคะ คูณอยู่กับ สิบ นะคะ คูณอยู่กับ B เพราะฉะนั้นจากสมการนี้นะคะ ถ้าเราตัดกันตัดทอนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้นะคะ m x เท่ากับนะคะ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังสอง ส่วนด้วย สิบ เพราะฉะนั้นเราจะได้มวล x นะคะ มีค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังสาม กิโลกรัม หรือมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดแปด กรัมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่ หนึ่ง นะคะ ผ่านมา ห้า ข้อแล้วนะคะ คิดว่าคงง่ายๆนะคะ เรียนคงพอจะทำกันได้ เรามาเปลี่ยนนะคะ ข้อที่หก เปลี่ยนพาร์ท ข้อที่หกบอกว่าแรงดันที่กระทำต่อกำแพงกั้นน้ำซึ่งอยู่ในแนวยืน กำแพงกั้นน้ำ ฉะนั้นกำแพงกั้นน้ำเราก็จะมีลักษณะอย่างนี้ นะคะ กำแพงเนี้ยกว้างอยู่ แปด เมตร และมีระดับความสูง ระดับความสูงที่นี้คือระดับน้ำนะคะ อยู่ที่ อ่ะ สิบ เมตร นะคะ โจทย์กำหนดความหนาแน่นมาให้ กำหนดความดันบรรยากาศและค่า G มาให้นะคะ โจทย์ถามว่าแรงดันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าโจทย์ถามหาตัว F นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากนะคะ F เท่ากับ P คูณ A เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรายังไม่ทราบนะคะ จากสมการนี้คือเรายังไม่ทราบค่า P ฉะนั้น P ความดัน เพราะฉะนั้นบริเวณด้านบนตรงนี้ P บนตรงนี้ก็จะมี พี เอ นะคะ มีความดันเนื่องจากบรรยากาศ ความดันบรรยากาศกดทับอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า P บนก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังห้า นิวตันต่อตารางเมตร เราจะได้ P ล่างมีค่าเท่ากับ ฉะนั้น P ล่างก็จะมี พี เอ บวกกับ โร จี เอช นะคะ เพราะฉะนั้น